สวัสดีครับผมมาจากคู่ทนายป่วยแต่ตอนนี้คู่ผมไม่อยู่แต่มีแขกรับเชิญของเรา ทนายปวีณครับผม
สวัสดีครับ สวัสดีครับผมวันนี้นะครับอ่าเราก็อยู่กันในช่องของคู่หูทนายป่วยและในช่องของทนายปวีณนะครับพร้อมๆกันเลย วันนี้นะครับเป็นเรื่องงามยามดีที่ผมได้ข่าวมาว่า มีการสู้คดีบัตรเครดิตนะครับ ชนะมาถึงสองใบติดๆกันนะครับผมอ่าปรากฏว่ามันเป็นว่ายังไง เดี๋ยวลองฟังเรื่องราวกันดูว่า การเป็นหนี้นะครับ ปกติมันก็ต้องจ่ายต้องชำระกันอยู่แล้ว แต่ในเมื่อว่าเจ้าหนี้เขาไม่มาฟ้องคดีภายในกำหนดอะไรต่างๆเนี่ยเราก็มีสิทธิ์ที่จะยกตรงนี้ขึ้นมาสู้ได้เดี๋ยวลองฟังประสบการณ์ตรงเรื่องนี้กันดูอ่าเรื่องนี้เป็นยังไง
สวัสดีครับ อ่าในเรื่องนี้นะครับทางโจทก์เนี่ยเขาเหมือนกับเป็นอ่าตัวบริษัทแล้วก็รับซื้อหนี้เสียมา
อ่า อ๋อก็คือสมมติว่าเป็นหนี้บัตรอยู่ธนาคารหนึ่งและทีนี้เจ้าหนี้เขาก็บอกว่าไม่เอาแล้วขายให้กับบริษัทบริษัทหนึ่งอ่าซื้อหนี้มาเพื่อเอามาติดตามทวงถามต่อประมาณนี้นะครับอ่า
นะ ครับ ใช่ ใช่ครับส่วนหนี้นั้นก็จะมีหนี้ที่ว่าดีบ้างเสียบ้างในกรณีที่หนี้เสียเนี่ยมันจะเป็นหนี้ที่ขาดอายุความ
อ๋อก็คือขาดอายุความแล้วก็ขายมาด้วยแล้วก็มาเหมือนประมาณว่ามาสุ่มฟ้องดูว่า
ใช่ ใช่
ลูกหนี้รายไหนไม่สู้ก็ชนะไปลูกหนี้รายไหนสู้ก็ค่อยว่ากันแล้วในเคสนี้เป็นยังไงครับ
ใช่ ในเคสนี้เนี่ยตัวทางโจทก์เนี่ยเขาฟ้องมาสองบัตรบัตรแรกเนี่ยเป็นบัตรเครดิต
อ่าครับ
ส่วนบัตรที่สองเนี่ยเป็นบัตรกดเงินสด
ครับ
แต่แต่การฟ้องเนี่ยมันเลยอายุความอายุความฟ้องร้องบังคับคดีมาแล้ว
อ่าอายุความในการฟ้องร้องบังคับคดีในคดีบัตรเครดิตนะครับปกติมันกี่ปีเนื่อนับตั้งแต่ตอนไหนยังไง
อืม ในการนับอายุความบัตรเครดิตหรือบัตรกดเงินสดเนี่ยให้เริ่มนับเมื่อชำระหนี้ครั้งสุดท้าย
อ่าครับ
อ่าเมื่อชำระหนี้ครั้งสุดท้ายเนี่ยก็นับไปจนถึงวันที่โจทก์ฟ้อง
ครับ
ภายในระยะเวลาไม่เกินสองปี
ภายในสองปีเช่นว่าและถ้าเกิดเป็นอย่างนี้ครับสมมติว่าวันที่หนึ่งมกราปีสองห้าหกศูนย์อ่าผมไปเอาบัตรเครดิตตรงนี้ไปซื้อทีวีมาเครื่องหนึ่ง
ครับ อืม
อ่าและทีนี้มันจะมีใบเสร็จส่งมาที่บ้านผมบอกว่าให้ชำระภายในวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์อายุความเริ่มนับตั้งแต่ตอนไหนครับของปีหกสองนะครับ
อาอายุความเนี่ยเริ่มนับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบไป
สองหกสิบสองอ่า
เอ้ยหกสิบ
หกเออหกหกศูนย์หกศูนย์นะถูกแล้วครับผม
หกศูนย์อ่าไปจนถึงอ่าหนึ่ง กุมภาพันธ์สองห้าหกสอง
ก็คือ ทางเจ้าหนี้ต้องฟ้องภายในสองปีก็คือนับตั้งแต่วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์หกศูนย์ก็คือวันแรกที่เจ้าหนี้มีสิทธิ์ที่จะเรียกร้องเงินเราได้อ่าพอเราไม่จ่ายปุ๊บเนี่ยอายุความมันเริ่มนับหนึ่งเลยไปอีกสองปีก็คือหนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกสองเนี่ยเจ้าหนี้ต้องมาฟ้องแล้วถ้าเกิดไม่ฟ้องภายในระหว่างนี้ปุ๊บขาดอายุความแล้วถ้าเกิดขาดอายุความเนี่ยเจ้าหนี้เขาเอาคดีมาฟ้องเนี่ยแล้วทำไมศาลไม่ยกฟ้องไปเลยครับ
ครับ เรียก อืม เริ่มนับทันที ใช่ ใช่ ในกรณีที่ว่าอ่าคำว่าอายุความเนี่ยมันอ่ามันไม่ใช่ข้อกฎหมายเกี่ยวความสงบเรียบร้อยอ่าโจทก์เนี่ยสามารถนำคดีมาฟ้องได้ส่วน
อืม
อ่าเราทางด้านในฐานะเป็นจำเลยเนี่ยต้องให้การต่อสู้คดีไว้
ก็คือ
อ่า
เรามีหน้าที่ที่จะต้องไปต่อสู้คดีศาลไม่สามารถยกฟ้องให้เองได้ก็คือโอเคอ่ามันอาจจะต้องมีค่าใช้จ่ายค่าทนายและความอะไรกันอีกนิดหน่อยแต่ว่าเหมือนคดีนี้เขาฟ้องมาทุนทรัพย์เท่าไหร่ครับ
ใช่ อืม ตัวตัวทรัพย์คดีนี้เนี่ยสองบัตรรวมมาแล้วประมาณเกือบสองแสน
อ๋อก็เกือบสองแสนมาเสียค่าทนายความแค่สัก
หมื่น
สิบสิบยี่สิบเปอร์เซ็นต์อะไรประมาณนี้นะครับท่านก็ไม่ต้องชำระเงินถึงสองแสนบาทแล้วเหมือนผมเอ่ยตั้งแต่ต้นคลิปว่าการเป็นหนี้มันต้องชำระแต่ในเมื่อเจ้าหนี้เขาไม่ปฏิบัติตามเงื่อนไขของกฎหมายเองมาฟ้องคดีหลังจากขาดอายุความแล้วเนี่ยจะมาหาว่าเราหัวหมอไปสู้คดีอย่างเบี้ยวหนี้ไม่ได้คุณในเมื่อคุณไม่ทำตามกฎหมายเองกฎหมายก็เขียนไว้แล้วอย่างนี้เราก็มีสิทธิ์ที่จะใช้สิทธิ์ทางศาลได้แล้วถ้าเกิดคดีประเภทไหนครับที่ว่าศาลสามารถหยิบยก
ใช่ ใช่
เรื่องอายุความมายกฟ้องได้เองเลยคดีแพ่งหรือว่าเป็นคดีอะไร
ในกรณีที่ต้องเป็นคดีอาญา
อ๋อต้องเป็นคดีอาญาถ้าสมมติว่าเป็นคดีอาญาศาลเห็นว่ามันขาดอายุความแล้วเนี่ยก็คือสามารถยกฟ้องได้เลยเช่นว่าคดีที่มีทำร้ายร่างกายกันธรรมดาหรือว่าคดีที่ว่าเกี่ยวกับการยักยอกเงินอะไรต่างๆอายุความแค่สามเดือนถ้าเกิดศาลเห็นว่าเอานี่มันหกเดือนแล้วเนี่ยคุณมาฟ้องกันได้ยังไงศาลเห็นปุ๊บเนี่ยแม้แม้ว่าฝ่ายใดไม่สู้มาก็ยกฟ้องได้เลยแต่ถ้าเกิดเป็นคดีแพ่งเนี่ยไม่ว่าจะเป็นกู้ยืมต่างๆที่อายุความสิบปีอะไรต่างๆหรือว่าจะเป็นคดีบัตรเครดิตอายุความสองปีเนี่ยนะครับ
คดีอาญาเท่านั้น มีความ อืม ใช่ครับ ศาลยกได้เลย ใช่ใช่ครับ ใช่
เรามีหน้าที่ต้องสู้คดี
ใช่ครับ
สู้คดีกันไปเพื่อที่จะให้ศาลยกฟ้องซึ่งคดีพวกนี้นะครับส่วนใหญ่ถ้าศาลเห็นว่ามันขาดอายุความจริงๆนะศาลเขาก็ยกฟ้องให้นะครับเพราะว่าข้อสัญญาข้อกฎหมายอะไรต่างๆมันเขียนอยู่ชัดเจนแล้วผมย้ำเสมอว่าการที่เราเป็นหนี้เราก็ต้องชำระแต่ถ้าเกิดเขาไม่ทำตามเงื่อนไขเราก็มีหน้าที่ต้องสู้คดีเสียน้อยเสียยากเสียมากเสียง่ายครับมาติดต่อทนายอย่างพวกผมได้หรือติดต่อทนายคนอื่นๆก็ได้ครับผมเขาสามารถดำเนินการให้ได้แต่ถ้าติดต่อมาทางพวกผมทั้งเพจคู่หูทนายป่วยหรือว่าเพจ
ไม่ป่วย
ทนายปวีณเนี่ยครับก็สามารถให้คำปรึกษาเบื้องต้นพวกท่านไม่ไว้ได้หรือว่าถ้าเกิดเคสไหนอยู่ไกลๆเกินเนี่ย ทนายสามารถเขียนคำให้การแล้วให้ตัวความไปยื่นเองได้ไหม
ได้ครับ
ได้ก็สามารถปรึกษามาทางเพจคู่หูทนายป่วยทางทนายเคนได้เลยครับผมอ่าแล้วก็เพราะว่านะครับ
ทนายป่วย
เวลาไปยื่นคำให้การนะพวกท่านสามารถไปยื่นเองได้เลยอ่าถ้าสมมติว่าท่านอยู่เชียงใหม่พวกผมอยู่กันสุราษฎร์อย่างเงี้ยก็คือเราสามารถส่งเอกสารให้พวกท่านและพวกท่านไปยื่นเองได้เพราะว่าเป็นเป็นคดีขาดอายุความแค่เราสู้คดีไว้ศาลเห็นว่ามันขาดอายุความศาลก็สามารถยกฟ้องได้แล้วนะครับอ่าลองดูไม่แพงอย่างที่คิดครับผมอ่าและทีนี้มีอะไรอยากจะฝากกับเพื่อนๆอีกบ้างครับเกี่ยวกับการบัตรเครดิตได้ต่างๆเนี่ย
อืม บัตรเครดิตเนี่ยในเมื่อเราเป็นหนี้เนี่ยโดยปกติแล้วเราจำเป็นก็ต้องเสียให้เขาแต่ในเมื่ออ่าข้อกฎหมายเนี่ยมันกำหนดว่าอายุความสองปีเนี่ยมันเป็นการอ่าจำกัดสิทธิ์ของตัวโจทก์ว่าให้ฟ้องคดีภายในสองปีเพื่อไม่ให้คดีมันยืดยาวไป
ครับ อ่า อ่าไม่งั้นก็ติดกันไปตลอดชีวิตนะครับอ๋อแล้วผมจะฝากไว้อีกนิดนึงไม่รู้ว่าทางทางทนายเคนนะครับเคยได้ยินไหม
ใช่
มันจะมีบริษัททวงหนี้อ่ะอ่าหลายๆบริษัทเลยบริษัททวงหนี้มักจะโทรมาที่ลูกหนี้บัตรเครดิตสมมุติว่าคดีเมื่อสักครู่เลยผมไป เอาบัตรเครดิตไปซื้อทีวีเมื่อปี หกสิบ
อืม
ต่อมานะครับปีนี้เลยมกราปีหกสามแสดงว่ามันขาดอายุความได้ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีเจ้าหนี้บัตรเครดิตเลยตัวดีเลยโทรมาหาผมเลยบอกว่าพี่ตอนนี้พี่เป็นหนี้อยู่ห้าหมื่นนะอ่าพี่ชำระมาสักห้าร้อยก่อนไหมแล้วผมจะไม่ฟ้องถ้าเกิดสมมุติว่าผมไม่รู้กฎหมายผมหลวมตัวไปชำระห้าร้อยเนี่ยอายุความมันเป็นยังไง
อืม อายุความมันก็สะดุดลงต้องเริ่มนับคดีใหม่
ก็ต้องนับใหม่อีกสองปีนับตั้งแต่สมมติว่าผมจ่ายวันที่หนึ่งมกราปีหกสามก็ต้องนับไปอีกสองปีก็คือมกราปีหกห้า
นะใช่ครับ ใช่ครับ สองปีก็เป็นปีหก อ่า
มันก็อายุความไปอีกอ๋อแสดงว่ามันก็มีพวกนี้เหมือนกันแต่ถ้าเกิด เพื่อนๆคนไหนนะครับมีเงินมีอะไรจริงๆก็ไปชำระเขาก็ดีนะครับเพราะว่าเราเป็นหนี้เราต้องจ่ายแต่ถ้าเกิดอ่าเราไม่ใช่เชิงหัวหมอเราอยากจะใช้สิทธิทางกฎหมายตรงนี้นะครับเราก็ศึกษาจากคลิปของพวกผมหรือว่าคลิปทนายคนอื่นก็ได้ครับทุกๆคนเลยใน YouTube ใน Facebook อะไรต่างๆมีประโยชน์กันทั้งหมดเลยไม่จำเป็นต้องติดตามพวกผมแค่สองคนติดตามทนายคนอื่นๆด้วยก็ได้ครับมีอะไรสามารถปรึกษาได้ทั้งหมดเลยในส่วนของผมเนี่ยถ้าเกิดทักแชทมาตอนนี้นะครับ อาจจะตอบไม่ค่อยทันนิดนึงไปทักแชททางเพจของน้องๆก็ได้ด้วยนะครับเพราะว่าอยู่ด้วยกันนี่แหละครับเขาอาจจะตอบพวกท่านได้ไวยิ่งขึ้นอ่าเรื่องบัตรเครดิตพวกนี้นะครับมีเรื่องยิบย่อยยิบย่อยอีกมากเลยนะครับอ่า สอบถามน้องทนายเคนได้เลยเขาไม่เชิงเป็นผู้เชี่ยวชาญแต่เขาประสบการณ์เขาก็พอมีกับเรื่องพวกนี้อยู่นะครับสอบถามกันมาได้ว่าของผมขาดอายุความหรือยังหรือผมเผลอไปชำระมาแล้วงวดนึงพี่ผมมาดูคลิปพี่ช้าไปอย่างนี้มาคอมเมนต์แลกเปลี่ยนกันได้นะครับผมทั้งสองช่องเลยฝากกดติดตามช่องคู่หูทนายป่วยไว้ด้วยช่องทนายปวีณไว้ด้วยนะครับผมยังไงพวกผมสองช่องก็เป็นเครือข่ายเดียวกันอยู่แล้วนะครับผมยังไงมีสอบถามได้ทั้งสองช่องเลยอ่าวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับอ่า
ได้ ผู้ทนายป่วย อุปกรณ์ แต่อย่าลืม
อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับทั้งสองช่องเลยกดติดตามเพจทนายปวีณแล้วก็กดติดตามเพจคู่หูทนายป่วยกันเอาไว้ด้วยนะครับคอมเมนต์สอบถามหรือว่าแลกเปลี่ยนความคิดเห็นกันไว้ด้านใต้ด้วยเม้นคุยกันสำหรับคลิปนี้ก็ขอกำลังใจสักสิบเก้าไลค์แล้วกัน
เก้าอะไร
สิบเก้าไลค์พอ สิบเก้าไลค์พอหมื่นไลค์ก็คือเดี๋ยวถ้าเผื่อเผื่อมันไปไม่ถึงนะครับเป้าหมายของพวกเราก็คืออยากจะเผยแพร่ความรู้ถ้าเกิดบอกว่าหมื่นไลค์แล้วอยากจะทำคลิปต่อไปถ้ามันไปไม่ถึงเดี๋ยวเราไม่มีกำลังใจในการทำคลิปครับ
อ๋อ อันขอน้อยๆไปก่อน
ขอน้อยๆพอเราอยากจะทำคลิปมาเผยแพร่ให้กับชาวบ้านทุกคนได้มีความรู้ตรงนี้นะครับไม่อยากให้ผู้ประกอบการมาเอาเปรียบกันอ่าวันนี้ก็ต้องลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ
อืม